มาสวัสดีฮะ วันนี้จะพามาหาเห็ด นี่พี่น้องดูนะ นี่ฮะ อันนี้เห็ดโคนนะเนี่ย นี่ฮะยิ่งแหวกยิ่งเจอปกติผมเก็บเก็บนานแล้วนะแต่เพิ่งมาถ่าย นี่ฮะแฟนแฟนกำลังเก็บอยู่ เห็นไหม เธอแหวกนี่ดิ นี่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 เห็นไหม เยอะมากฮะนี่ฮะ เยอะมากครับ นี่เป็นฝูงเลยนะตรงเนี้ย นะนี่ยิ่งแหวกยิ่งเจอฮะเห็นไหมเนี่ย ยิ่งแหวกยิ่งเจอครับเยอะเยอะมากเยอะมากเห็นไหมเห็นไหม
เต็มเลยเต็มเลย
เอ้ยแหวกเบาๆเห็นไหม โคตรเยอะฮะตรงนี้ตรงนี้เป็นดงเลยนะเนี่ยทางเดินคือผมเหยียบเหยียบไปมานะ เยอะมากฮะเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึง
เหยียบเห็ด
เหยียบไหม นี่นี่ นี่ฮะทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเห็นไหม ที่แหวกไปนะฮะ นี่เยอะมากนี่ฮะ โคตรตรงนี้มันเป็นโคตรเห็ดเลยนะ <laughs> เป็นเห็ดโคนนะฮะ ตรงนี้ผมเก็บไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย แล้วมีอีกที่หนึ่งนู่นฮะยาวถึงนู่นเห็นไหมฮะ ตรงนี้โอ้เป็นพันดอกได้มั้ง นะฮะฝั่งนี้ยังไม่ได้ดูนะแต่ฝั่งนี้ก็น่าจะมีนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะดอกกำลัง นี่ สวยมากครับสวยมาก นี่นี่เห็นไหมไปทางนู้น คือเยอะมากครับ พอดีบังเอิญเดินมาเจอนะ เดินมานาฮะ นี่ บรรยากาศทุ่งนานะฮะตรงนี้เป็นไร่อ้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ตรงไหนว่าอีกที่หนึ่ง พอดีบังเอิญเจอเลย ตามแฟนมาเก็บนะฮะ มีอยู่ที่หนึ่ง ตรงไหนว่าลืมแล้ว ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนอ่ะ น่าจะอยู่แถวนี้นะฮะ มันมีอยู่สามที่ผมเก็บหมดไปแล้วนะที่หนึ่ง โอ้นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่นี่ฮะ อีกที่หนึ่งฮะแต่ตรงนี้ยังไม่ได้แหวกนะเห็นไหม นู่นลึกไปนู่นนะฮะ มีนะฮะ เยอะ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 นี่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 เยอะมากนี่ฮะ แต่ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะบานแล้วนะ นี่ฮะยาวมาถึงนี่เลยเห็นไหมนี่นี่นี่ ดอกสวยๆฮะ นี่นี่นี่ มันอยู่ใต้ใบยูคานะเห็นไหมฮะ ข้างในนะเยอะมากนู่นนะฮะ เราต้องแหวกนะฮะเดี๋ยวแหวก ตรงนี้ ปกติผมเจอเยอะกว่านี้นะตรงเนี้ยเมื่อกี้นี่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  เห็นไหมฮะ นู่นฮะถ้าแหวกแหวกไปปุ๊บมันจะเจอนะ นี่ฮะแต่เรายังไม่กล้าแหวกเยอะนะฮะนี่นี่นี่เห็นไหม กำลังตุมๆเลยฮะกำลังขึ้นมา กลางวันถ้าส่องกลางคืนจะสวยมากนะครับเห็ดโคนเนี่ย จะขาว จะโดนแสงไฟมันจะขาวนะฮะ หาดูแถวนี้ก่อน โอเคแถวนี้จุดหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บตรงจุดแรกก่อนครับ เห็ดโคนเห็ดโคนสวยๆครับ โอ้ย ตรงนี้ตรงนี้ดอกสวยมากครับ นู่น เห็นไหม ตรงนี้ดอกสวยมากครับ เดี๋ยวไปเก็บจุดแรกให้เสร็จก่อนฮะ จุดแรกน่าจะเก็บเป็นชั่วโมงครับเพราะเยอะจริงๆ ไปไปไป แถวนี้ยังไม่ได้หาดูนะฮะแถวนี้ก็น่าจะมีนะปกติเขาจะขึ้นทุกปีอะแถวเนี้ยเฮ้ยมีมีมีเนี่ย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 เห็นไหม เห็นไหมฮะ นี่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 มีมีฮะ มี อุ้ยเยอะเลยเนี่ย นี่ฮะต้องมาแหวกดูนะ ผมว่ามีนะแถวเนี้ยผมว่ามีอีกเยอะเลยแหละ <coughs> เดี๋ยวไปตามเก็บจุดแรกก่อนฮะ ไหน เห็นบอกตรงนี้ ยิ่งแหวกยิ่งเจอนะ นี่นี่นี่โอ้โหตรงนี้ เห็นไหมฮะพี่น้อง
อืม
นู่นเห็นไหมตรงบนนู่นก็มีที่ที่ยังไม่ได้แหวกนะฮะ
อืม
นี่ อยู่ใต้ใบฮะ เยอะมากนู่นเธอข้างบนนู่น เห็นไหม
เดี๋ยวไปไม่ได้นะเอานี่ก่อน
เอออุ้ยนี่สวยมากฮะนี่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 กำลังตุ่มๆเนี่ยนะ ต้องต้องค่อยๆแหวกนะฮะ เพราะว่าโอ้ยเยอะมากตรงนี้ แล้วข้างหลัง ข้างหลังยังบานเลยนะฮะยังไม่ได้แหวกนะเนี่ย ถ้าแหวกเข้าไปนี่นี่นี่ที่เก็บได้ฮะ ใกล้จะครึ่งถังสีแล้วเพิ่งมาถ่ายนะ นะ อุ้ย กำลังสวยนะที่อยู่ใต้ใบสวยมากเลย
ไป ไปเรื่อยๆเลย
นี่ฮะ อุ้ย ตรงนี้ นี่ฮะข้างบนนี่ยังมีนะแต่ไม่ได้แหวกนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม สวยๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนี่นี่เนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้ฮะนี่นี่เห็นไหม คือ ใต้ใบยูคา ตรงนี้มันเป็นสวนยูคาไงฮะแต่มันเป็นตรงนี้มันเป็นปลวกเก่านะฮะ ปลวกเก่าอุ้ยข้างบนนู้น พี่น้องเอ้ย เก็บต้องตาม ตามแม่มาเก็บช่วยแล้วมั้งนู่นเต็มไปหมดเลย นะฮะนู่นนะ ทางนู้นก็มีนี่ฮะ คือคือถ้าแหวกเข้าไปอย่างเงี้ย คือนี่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 เห็นไหมฮะ เยอะมากเยอะมาก เยอะมากฮะ นี่นี่นี่เห็นไหม นี่อุ้ย ไม่หวัดไม่ไหวฮะเก็บอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้เอาเสียมเอาแค่ปลายมีดมาด้วย นี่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 เห็นไหม สวยๆกองนี้ประมาณยี่สิบต้นได้นะนี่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  โหเยอะจริงฮะตรงนี้ แล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ไอ้นี่ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นี่เห็ดพิษนะฮะอันนี้ไม่ใช่กินบ่ได้ อันนี้มันกินบ่ได้ นี่นี่นี่ ดูตัวนี้ ดูตัวนี้ฮะดูกองนี้นะฮะอันนี้ยังไม่แหวกนะเราจะเห็นดอกเขาโผล่มาแล้วนะถ้าแหวกเข้าไปเห็นไหมมันจะมีลูกเล็กๆเล็กๆนี่ฮะ เห็นไหมฮะ บานเลยนะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเค เยอะมากครับ ฟุกฟุกฟุกเดินมาเจอนี่นี่อ่ะ ฟุกเดินมาเจอเดี๋ยวเดี๋ยวขอแหวกตรงนี้ก่อนนะตรงนี้มองไม่เห็นนะยังไม่มีนะ แต่ตรงนี้เห็นแล้วล่ะเห็นแล้วว่ามันมีเห็นไหม แต่เราจะแหวกข้างๆดู แหวกข้างๆเอ้านี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม เห็นไหมฮะ เห็นไหมนั่นนะเห็นไหม นี่ นี่นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีแน่นอนนี่ฮะที่ใบใบเขาจะเขาจะดันใบออกมาฮะ เห็นไหมโอ้ยสวยมากครับสวยมาก เห็นไหมครับสวยมากสวยมากสวยมาก นี่ นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมรอยเขาดันใบจะมีหรือเปล่าเนี่ยนี่เห็นไหม นี่ฮะ คือเขาจะดันใบออกมาเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยเก็บสนุกเลยอย่างเงี้ยใครชอบเก็บอะ เห็นไหมครับ สวยมาก แถวเนี้ยไม่รู้มีหรือเปล่าฮะ แต่อย่างเงี้ยมีแน่นอนนี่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 เห็นไหมฮะเขาจะดันใบออกมาเห็นไหม นี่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  นี่กำลังตุ่มๆฮะกำลังจะเริ่มบานแล้วเห็นไหมกำลังสวยนี่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยกำลังสวยนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยกำลังสวย นี่เห็นไหมพอแหวกเข้าไปเห็นไหมฮะ เขาจะดันใบออกมาเห็นไหมเนี่ย เนี่ยกำลังสวยเลยฮะ นู่นยันนู่นนะฮะ นู่นที่เราเก็บมา ตรงนี้คือเก็บทางเดินก่อนนะฮะ มันยังมีในป่าที่เรายังไม่ได้เข้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแหวกดูแถวนี้ก่อน แถวนี้จะมีไหม จะมีไหมจะมีไหมอย่างนี้ไม่น่าจะมีฮะ เพราะว่ามัน ตรงนี้มันโดนแดด โดนแดดเยอะเกินนะ ถ้าเป็นที่ชื้นๆนะมีแน่นอน เดี๋ยวเราจะดูว่าเขายาวไปถึงไหนนะฮะ ตรงนี้ไม่มีแล้วน่าจะสุดแค่นี้นะครับกลุ่มเนี้ยสุดแค่นี้ สุดแค่โคนยูคาตรงนี้
ไม่ค่อยขุดแล้ว
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวพักก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บเสร็จเราจะถ่ายให้ดูว่า จะได้เยอะแค่ไหนจะได้ถึงกระป๋องหรือเปล่านะครับโอเคโอเค เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงฮะ โอเคฮะมาต่อ หลังจากเก็บไปได้พักหนึ่งนะฮะ แฟนผมยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> อยู่ที่เดิมอยู่แล้วจะเต็มกระป๋องแล้วนะ นี่ผมมาแหวกดูนี่ ที่ผมเดินเหยียบอะ <laughs> บานเลยนะเนี่ยตามทางเห็นไหม ทาง นี่ฮะ บานเลย มาแหวกดูเมื่อกี้แฟนบอกลองมาแหวกดูฮะ เห็นไหมฮะกำลังเล็กๆอยู่เนี่ย กำลังเล็กๆอยู่นะฮะนี่เห็นไหม บานเลยนะครับ นี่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  ยิ่งแหวกยิ่งเจอฮะเก็บจนเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเก็บเก็บให้พี่ๆดูสักนิดนึง นี่นี่นี่ เสียบเข้าไปเลยฮะ ใช้มีดนะเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วก็หยิบมา นี่ เห็นไหมสวยนะฮะ นี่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  ตรงนี้ยังไม่ได้ฮะเสียบไปใหม่ ต้นเขาจะแน่นเพราะเขาอยู่ติด หญ้า นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้วอย่างเงี้ย นี่ฮะหางสวยๆเลย เห็นไหม อืม นี่ สวยๆฮะสวยๆ เยอะมากครับตรงนี้ นี่ฮะ สวยแต่ตัวนี้ลากขาดไปนิดนึงไม่เป็นไร นี่เห็นไหมฮะ ตัวนี้บานแล้วนะ ตัวนี้บานแล้วฮะ แต่บานก็เอานะ โดนเหยียบเลยด้วย <laughs> นี่ฮะ นะ สวยๆเลย มีมดด้วย นี่ฮะ สวยๆ <laughs> ทางนู้นบนแล้วฮะ พี่น้องเอ้ยทางนู้นบนแล้ว มันเยอะฮะ เนาะฟลุกฟลุกปกติว่าจะมานานนะเนี่ย แต่มาเจอชุมเห็ดครับ นี่แหละบอกหมาน มาแน่นอนฮะ มา นี่ งัดเข้าไปฮะ ปกติต้องมีเสียมถ้าจะดีนะ เสียมเล็กๆครับ งัด รากเขาจะได้ยาวด้วยนะ เราใช้เสียมเนี่ย อุ้ย นี่ นี่ฮะ สวยๆไหนลองอู้อาอู้อาจริงเลย นี่ เยอะมาก ไหน นู่นฮะ
ดอกกำลังสวย
ยิ่งแหวกยิ่งเจอนะแถวเนี้ย นู่นเธอลองแหวกเข้าไปข้างหน้าอย่าง
ไปเรื่อยๆ เนี่ย
นู่นเห็นไหม ยิ่งแหวกยิ่งเจอฮะ
บอกเฮ้ยก็
นู่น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 ตรงนู้นสวยนะ แต่เสียดายนะ ตัวนี้บานไปนิดหนึ่งถ้ามาเมื่อวานเนี่ยจะสวยมากเลยครับมันจะได้ดอกประมาณนี้ประมาณนี้เมื่อวานนะ จะได้ดอกประมาณนี้จะสวยมากครับ แต่อย่างนี้ก็เอาอย่างนี้ก็สวยแล้วฮะเพราะเยอะ นี่ จากเมื่อกี้ครึ่งกระป๋องอันนี้จะเต็มแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัวเก็บ แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาถ่ายให้ให้ดูใหม่นะครับ มาฮะ รับชมกันต่อ ยังไม่ได้ไปไหนเลยฮะ เขาบอกว่า เห็ดโคนเนี่ยถ้าเจอสองชั่วโมงนั่งอยู่กับที่อันนี้เรื่องจริง <laughs> สองชั่วโมงยังไม่ไปไหนเลยฮะยิ่งแหวกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกว่าโคนยูคาเนี่ยเห็นไหมตรงมานี่ ตรงมานี่นี่ฮะยังไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> อยู่แค่ที่เดียวแหวกไปยิ่งแหวกยิ่งเจอฮะอยู่ใต้ใบยูคาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมยิ่งแหวกยิ่งเจออย่างนี้ฮะ นี่เนี่ยแล้วก็เก็บง่ายด้วยนะเรื่องของเรื่องอ่ะนี่นี่นี่ แหวกเนี่ยแล้วก็เวลาเก็บใช่ไหมฮะนี่ดึงออกมาเลย นี่ฮะดูราก ดึงได้เลยนะ เพราะเขาใบยูคาเขาหนาไง นี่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  เห็นไหมฮะนี่เห็นไหม สวยมากครับ เต็มกระป๋องเลยนะตอนเนี้ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนเปลี่ยนกระป๋องมา
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมยิ่งแหวกยิ่งเจอยังไม่ได้ไปไหนเลยฮะ ยิ่งแหวกยิ่งเจอนู่นผมแหวกลงไปข้างล่างเลยนะ เยอะมากครับ เยอะมากเยอะมาก นี่ฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมยิ่งแหวกยิ่งเจออย่างเงี้ยฮะ แล้วก็เก็บง่ายแต่มันเก็บง่ายนะมันดีอยู่อย่างหนึ่งนี่เห็นไหม นี่ครับ ใช้มือเลยไม่ต้องใช้มีดนี่ เห็นไหมครับ สวยมาก ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาฮะไม่งั้นจะได้ให้ดูบรรยากาศตอนเก็บนี่ฮะ มันแหวกตอนเก็บ
ก็เสียแล้วที่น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 ี่
ยิ่งแหวกยิ่งเจอ
อะไรเนี่ยมดเหรอ
มด นี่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  เนี่ยเก็บง่ายครับเก็บง่ายมาก เสียดายนะถ้ามาเมื่อวานนี้ ดอกเขาจะสวยมากนะฮะแต่เขายังมีดอกสวยอยู่นะ นี่นี่เห็นไหมยิ่งแหวกอะค่อยๆแหวกไปอย่างเงี้ยนี่นี่นี่เจออีกแล้ว นะฮะค่อยๆแหวกนู่นเห็นไหม <laughs> ยิ่งแหวกยิ่งเจอฮะไม่ได้ไปไหนสองสองชั่วโมงแล้วตรงเนี้ย ไม่ได้ไป ไอจุดที่เราเจอจุดแรกอะ ยังไม่ได้ไปเก็บนะฮะ นู่นเห็นไหม ยิ่งแหวกยิ่งเจออย่างเงี้ย มันอยู่ใต้ใบยูคาครับนั่นนะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมแหวกตรงนี้ลอง อยู่ใต้ใบยูคา ผ่านไม่หมด ตัวนี้มันไอ้นี่แล้วนะเนี่ยตัวเนี้ย มันเอาไม่ได้แล้วฮะ แก่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเอาไม่ได้แล้ว มันนานแล้ว นี่เห็นไหม อย่างนี้ยังพอได้นะนี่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  สวยๆฮะ แต่เขาบานแล้วอะ
นู่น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 ป๊อปนู่น สองดอกสามดอกพูนเห็นไหม
เห็นเห็นแล้ว แตกเบาๆนี่นี่นี่ ตรงเนี้ยมันมองไม่เห็นนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองแหวกดู
ตรงนี้ได้ดู
ไหน นู่น เยอะมากครับ ตรงนี้มันมองไม่เห็นเดี๋ยวลองแหวกดู แหวกไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยผมก็แหวกเงี้ยเมื่อกี้ไม่ได้ไปไหนเลยแหวกแล้วเหมือนโดนจุดอ่ะ โอ้ยนี่ไงเห็นไหม มันมองไม่เห็นครับโอ้ยนี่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 กำลังตุมๆเลยเห็นไหม นี่ฮะอันนี้อันนี้เพิ่งบานนะ นี่นี่ฮะ คือเขาหลบอยู่อะ หลบพอดีใบยูคามันหนาฮะ ไอ้ตัวนี้ก็มีนะแต่ว่ามันอันนี้แหละ มันเหี่ยวแล้วฮะพอเจอแดดอันนี้ต้องรีบเก็บนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนกระป๋องมาพอดีกระป๋องเต็มแล้วฮะ ฝั่งนี้มีไหมเอ่ย เดี๋ยวค่อยมาแหวกดูครับ ถ้าแหวกแล้วต้องเก็บเลยนะโอ้โหนี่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 เห็นไหมเขาบังอยู่อย่างเงี้ยฮะ นี่เขาเรียกว่าเห็ดปวกของแท้ เห็ดโคนเห็ดโคน <laughs> สวยมากครับ สวยมากสวยมาก นี่ดอกใหญ่ๆเลยจุดแรกที่ผมพาไปดูยังไม่ได้เก็บนะฮะ เก็บจุดนี้ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยมาเก็บปะ ไปเปลี่ยนกระป๋องก่อนนี่อ่ะเต็มแล้วเห็นไหม เต็มแล้วฮะ ถังสี ถังสีเดี๋ยวไปเปลี่ยนถังใหม่มาฮะ หมดแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว ไม่พอใส่จริงๆเยอะมากครับ เก็บอยู่ตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงครึ่งแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะตรงนี้ เตียนไปแล้วฮะ แหวกไปหมดแล้วฮะ จากรกๆแต่ก็เยอะเกินเห็ด โอเคฮะเดี๋ยวเจอกัน นะครับเดี๋ยวเจอกันจุดแรกนะครับเดี๋ยว เก็บตรงนี้ให้หมดก่อน นะเดี๋ยวตรงนี้มันมันมันเดี๋ยวเยอะเลยนะถึงนี่เลยนะ ถึงนี่พี่พี่คิดดูเลยพี่พี่นานาคิดดูว่าผมว่า อีกเป็นชั่วโมงอ่ะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ดอกสวยมากเลย นู่นฮะลงไปข้างล่างอีกนู่นนะ นู่นฮะเห็นไหมนี่นี่ ขนาดยังไม่ได้แหวกนะครับยังเจอยังมองเห็นเห็นไหม กล้องมองไม่เห็น นู่นฮะเห็นไหม ยังไม่ได้แหวกนะถ้าแหวกเข้าไปเนี่ยโห นี่เห็นไหมฮะเห็นไหม ตรงนี้ดอกเขาจะสวย โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปเปลี่ยนกระป๋องมาก่อนนะฮะ มา หลับเมื่อกี้นะฮะอยู่ตรงนี้มาสองชั่วโมงนะฮะได้หนึ่งถัง <laughs> ไปตามมาทั้งครอบครัวเลยทีนี้ นะครับไม่ทันเก็บไม่ทันนะครับเดี๋ยวแดดแดดมันออกเดี๋ยวมันจะบาน นะครับนู่นแม่ทางนู้น ตามทั้งลูกทั้งเมียทั้งพ่อทั้งแม่มาหมดแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูเก็บเห็ด เมื่อกี้อยู่ตรงนี้สองชั่วโมงนะที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ เนี่ยตรงโคนยูคา นะครับตรงนี้ สองชั่วโมงหนึ่งถังนะครับ ถังสีรอบนี้นี่เอาถังสีมาใหม่ แล้วก็กระป๋องอีกหลายกระป๋องเลย เห็นไหมเห็นไหมเยอะไหม นี่ฮะ เดี๋ยวมันโดนแดดแล้วนะเดี๋ยวมันจะเหี่ยว ก็เลยต้องตามทีมงาน มาทั้งครอบครัวนะฮะ มาหมดแล้ว นู่นแม่เก็บทางนู้น โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ ยิ่งแหวกยิ่งเจอ เยอะมากตรงนี้เตียนหมดแล้วแหวก นี่ตรงนี้ ตรงนี้ที่ผมแหวกนะแม่ไปแหวกอีก เยอะจริงๆฮะ เป็นดงเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งกล้องไว้ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวไปหาเก็บก่อน เดี๋ยวพอแดดมันมาเดี๋ยวมันจะ เก็บไม่ทันเดี๋ยวมันจะเหี่ยวก่อนนะฮะ นี่
ดึงเอาดึงเอา
โอเคเดี๋ยวขอตัวไปเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายเป็นช่วงๆให้ดูแล้วกันเนาะ
ลองข้างต้องสนุกเลย ถอน ตูมตรงนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยยิงแหวกยิงเจอฮะเนี่ยเตยเนี่ยลูก เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยสวย เนี่ยตุ่มๆอย่างเงี้ยสวย เนี่ยเนี่ยฟังงั้นฮะทีนี้ อ่ะหนูดึง เห็นไหม นะของงัดเอามาเจอ นี่ฮะ พี่น้องเอ้ย สวยๆตรงนี้มันดอกมันตูมนะ ตรงนี้เพิ่งขึ้นครับ นี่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 ไหนไปแหวกสิลูก นี่เห็นไหม อุ้ยสวยมากเลย นู่นตรงข้างล่างฮะตรงนี้มันเป็นทางน้ำนะฮะ นี่ตรงนี้ก็มีนะผมแหวกไว้แต่ยังไม่ได้เก็บ นี่ สวยมากครับ แต่ตรงนี้กำลังตูมนะนี่ดูดิ นี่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 กำลังตูมอย่างเงี้ยฮะ นี่ นี่เพิ่งก่อนฮะเดี๋ยวดู อ้าว ต้องเองนี่ มาดู นะครับแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวฮะ แม่ถึงนู้นแล้ว รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เดินไวมากเลย
แม่เหยียบมากมากเลย
แม่น่าจะเหยียบไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ให้ดูตอนเก็บนะฮะ
ที่ไหนนะ
นี่ นางสวย นางสวยเลย เยอะมากครับนี่ดูในถางเนี่ยตรงนี้สวยมากฮะ
นี่ก็
เนี่ย นี่นี่นี่เรียกใหญ่เลย นี่ฮะ นี่สวยมากสวยมากสวยมาก
อืม
นี่กำลังตูมอย่างเงี้ยสวยนะฮะ เมื่อวานถ้าได้มานะกำลังตูมๆอย่างนี้เลยนะ นี่ อย่างเงี้ยคือสวยนะครับ นี่คือสวยเนี่ยใต้นี้น่าจะมีใต้เนี้ยแต่ยังไม่ได้แหวกนะ สวยสวย โอ้แม่เดินไปนู่นแล้ว แม่ไปแกหาเห็ดไม่เจอ ก็เดินไปนู่นแล้ว ทางนี้ยังเก็บยังไม่หมดเลย
เจอไม่เจอ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนะครับเดี๋ยวเก็บก่อน
เจอแล้ว นั่นแหละ
ดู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 
ไม่ใช่แม่ไปเหยียบดอกใหญ่ๆนะก๊อฟ
เดี๋ยวค่อยๆเก็บลูก หือ
ไม่ใช่แม่ไปเหยียบดอกใหญ่ๆนะ
ไม่หรอกนี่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 เห็นไหม นี่แหละเพิ่งเจอ นี่แหละเพิ่งเจอ นี่เจอเยอะเลย
ไหนเธอไว้ตรงไหน
อืมอืม สวยๆ จะข้ามไปนะ เดี๋ยวหนูอย่าแบกงั้นลูกหนูแบกให้ นี่ อันนี้ตูมๆหลังตูมๆเลย นี่ยังไม่หมดนี่เห็นไหม
อุ้ย
นี่ ต้องรีบเก็บเรื่อยๆ
เฮ้ย ฮะ บางต้นมันไม่ต้องแงะนะดึงเลย ดึงเลย
ไปหาข้างนอก
อันนี้ไว้ตรง
เนี่ยหนูก็เอาไปสิไปอยู่แล้ว
เออของมาถึงแล้วดิ ลองไปไปนี่
นั่งตัดขากันนะฮะนี่นะครับสำหรับวันนี้ เห็ดที่หามาก็หนึ่งถังสองถังนะครับ แล้วก็ถังเล็กๆอีกถังหนึ่ง ก็พอได้กินฮะ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย